พาท่านผู้ชมไปดูโครงการลมหายใจเดียวกัน ปตท.เขาเร่งส่งมอบเครื่องให้ออกซิเจนและอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ล่าสุดนะคะได้ส่งมอบเครื่องช่วยหายใจให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดปทุมธานี แปด แห่งค่ะ มูลค่ารวม สี่ล้านเก้าแสนบาท ได้ส่งมอบเครื่องช่วยหายใจ เครื่องให้ออกซิเจนอัตราการไหลสูงรวม ยี่สิบ เครื่อง และสนับสนุนออกซิเจนเหลว โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี คุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุมเป็นผู้รับมอบ ล่าสุดนี้นะคะ โครงการลมหายใจเดียวกัน กลุ่มปตท.ได้ส่งมอบเครื่องช่วยหายใจให้กับโรงพยาบาลไปแล้วกว่า เจ็ดสิบ แห่งค่ะ
คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนบอกว่า ปตท.เร่งส่งมอบเครื่องออกซิเจนอัตราการไหลสูง และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ภายใต้โครงการ ลมหายใจเดียวกัน กว่า สามร้อย เครื่อง พร้อมออกซิเจนให้แก่โรงพยาบาลทั่วประเทศ โดยช่วงโควิด สิบเก้า ระลอก สาม นี้ปตท.ได้เตรียมงบสู้ภัยโควิดไว้ สองร้อย ล้านบาทค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ได้มอบเครื่องให้ออกซิเจนอัตราไหลสูง แปด เครื่อง พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท ให้แก่กรมราชทัณฑ์ โดยมีอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นผู้รับมอบ เพื่อสนับสนุนทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในการดูแลผู้ต้องขังที่เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวนมาก นอกจากเครื่องให้ออกซิเจนอัตราไหลสูงแล้ว ยังมีชุดป้องกันการติดเชื้อหรือ พี พี อี แอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย รวมถึงสินค้าจากโครงการชุมชนยิ้มได้ของปตท.ด้วยค่ะ
และภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกัน กลุ่มปตท.นะคะได้สนับสนุนโรงพยาบาลบุษราคัมมอบกล่องพลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะคะ สินค้าชุมชนยิ้มได้ พร้อมกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ
คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ซี อี โอ ของปตท.ส่งมอบกล่องพลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า สินค้าชุมชนยิ้มได้ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลบุษราคัม โดยมีคุณอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้รับมอบ คุณอรรถพลบอกว่า โครงการลมหายใจเดียวกันของกลุ่มปตท.พร้อมสนับสนุนการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขที่ได้จัดตั้งโรงพยาบาลบุษราคัมขึ้นโดยได้ส่งมอบกล่องพลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า หนึ่งพันห้าร้อย กล่อง ให้แก่ผู้ป่วย โดยในกล่องมีอุปกรณ์จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น ครีมอาบน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แชมพู กระดาษชำระ เป็นต้น นอกจากนี้ยังได้มอบแอลกอฮอล์ ชุดป้องกันการติดเชื้อหรือ พี พี อี หนึ่งพัน ชุด และสินค้าจากโครงการชุมชนยิ้มได้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของปตท.ในการช่วยเหลือชุมชนและเกษตรกรไทยทั่วประเทศที่ประสบปัญหาการจัดจำหน่ายสินค้า คุณอรรถพลย้ำว่ากลุ่มปตท.พร้อมสนับสนุนและเคียงข้างบุคลากรทางการแพทย์ คนไทยและประเทศไทยให้ก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันโดยเร็ว เพราะเชื่อมั่นว่าเราคนไทยทุกคนล้วนมีลมหายใจเดียวกันค่ะ
ท่านผู้ชมคะนี่คือความร่วมมือความช่วยเหลือนะคะของคนด้านพลังงานในยุคที่ COVID-19 ระบาดระลอกสามค่ะและทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะพบกันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะทุกวันเสาร์ เจ็ดโมงครึ่งแบบนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ